มาตามกันต่อกับท่านผู้ชมกับดราม่าเดือดนะคะที่กรณีของหงทองลอตเตอรี่ออนไลน์นะคะได้มีการฟ้องคุณณวัฒน์อิสรไกรศีลนะคะด้วยยอดที่100ล้านค่ะซึ่งก็มีการปะทะกันเรื่อยมานะคะจนวันที่ 26 ธันวาคมค่ะคุณณวัฒน์นะคะก็ได้มีการออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวแฉนะคะว่าทางหงทองลอตเตอรี่เนี่ยไม่ได้มีคนที่ถูกรางวัลที่1จริงนะคะแต่ว่าจ้างหน้าม้ามาค่ะพร้อมกับเปิดตัวพยานปากคนสำคัญด้วยนะคะทำให้ต่อมาทางด้านของหงทองนะคะต้องรีบไปออกรายการโหนกระแสเพื่อชี้แจงในมุมของตัวเองแต่ดูเหมือนว่าจะตอบคำถามได้ไม่เคลียร์นะคะและก็ตอบกำกวมซะด้วยทำเอาหลายคนสงสัยนะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยเรื่องจริงเป็นยังไงกันแน่ค่ะล่าสุดนะคะเรื่องนี้ก็ดุเดือดรุกเป็นไฟเลยก็ว่าได้กันท่านผู้ชมเมื่อคุณณวัฒน์อิสรไกรศีลหอบหลักฐานพร้อมด้วยอดีตพนักงานนะคะของหงทองที่มีการโฟนอินเข้ามากลางรายการโหนกระแสค่ะเรียกได้ว่าหวดกันยับเลยนะคะ โดยคุณณวัฒน์ค่ะก็ได้มีการไล่ไทม์ไลน์นะคะเกี่ยวกับหงทองค่ะที่ว่าไม่มีลอตเตอรี่ใบจริงนะคะขอดูแล้วก็ไม่ให้แล้วก็จะฟ้องกัน100 ล้านด้วยนะคะทั้งนี้คุณณวัฒน์ก็ยืนยันนะคะว่าคนที่ชื่อเอกนะคะไม่ได้ถูกรางวัลที่1ค่ะซึ่งคุณเอกค่ะท่านผู้ชมก็คือคนที่ได้ถ่ายรูปนะคะกับสาวๆมิสแกรนด์นะคะในงวดแรกของสัญญานั่นเองค่ะซึ่งคุณณวัฒน์นะคะก็ไม่เข้าใจค่ะว่าจะหลอกให้ไปโฆษณาประชาสัมพันธ์ทำไมนะคะหลังจากที่สาวอิงฟ้ามงลงภายใน2วันในทางหงทองก็ติดต่อให้อิงฟ้าไปช่วยประชาสัมพันธ์นะคะแต่ในตอนนั้นเนี่ยมีน้องในทีมเนี่ยแอบตังหงิดตังหงิดใจแล้วนะคะแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากค่ะจนงวดในวันที่1ตุลาคมค่ะมีคนถูกหวยกับหงทอง24ล้านนะคะคือเจ้าของร้านเพชรค่ะเท่ากับว่าถูก4ใบและอีก1ใน4ใบนะคะก็ให้คุณบิ๊กเอ็มดาราชื่อดังค่ะก็เกิดกระแสสังคมนะคะว่าใครถูกจริงหรือว่าถูกไม่จริงซึ่งคุณณวัฒน์ก็ยืนยันนะคะในกลุ่มแชทว่าก่อนจะไปมอบเงินให้ร้านเพชรค่ะทางมิสแกรนด์ขอดูลอตเตอรี่ใบจริงซะก่อนนะคะซึ่งตนกับพนักงานเนี่ยก็ได้ไปขอดูลอตเตอรี่ใบจริงแต่ว่าทางหงทองนะคะก็บอกให้ขึ้นไปดูบนรถซึ่งคุณณวัฒน์นะคะก็บอกว่าเราก็ไม่รู้ไปมอบเงินที่ไหนสุดท้ายก็ไปลงที่ห้างดิวตี้ฟรีชื่อดังและพนักงานคนนั้นมีพฤติกรรมที่โกรธตนนะคะหาว่าเรื่องเยอะจะมาขอดูค่ะ และเมื่อถามว่ามีการหยิบลอตเตอรี่ออกมาไหมนะคะคุณณวัฒน์ก็บอกว่ามีค่ะแต่ว่าห้ามให้นางงามถ่ายรูปหรือว่าหยิบจับนะคะแล้วก็ไม่ได้เห็นในระยะที่ใกล้พอค่ะแล้วก็ยังมีการปิดเล่มที่เลขที่ของลอตเตอรี่ด้วยนะคะจนเป็นที่มานะคะที่ทำให้รู้สึกว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะคะในทางหนึ่งค่ะก็ไม่อยากมีเรื่องนะคะแต่อีกทางก็คือให้เจ้าหน้าที่บริหารของมิสแกรนด์ค่ะส่งเอกสารไปหาหงทองเมื่อวันที่14ตุลาคมนะคะโดยมีเนื้อหาว่าครั้งหน้าๆขอตรวจสอบลอตเตอรี่ก่อนที่จะส่งนางงามมิสแกรนด์ไปช่วยโปรโมทค่ะ และเมื่อถึงงวดของวันที่ 16 ตุลาคมนะคะทางมิสแกรนด์ก็ได้มีการไปลงบันทึกประจำวันนะคะว่าทางมิสแกรนด์เนี่ยพร้อมที่จะทำงานมีการเตรียมนางงามเอาไว้แล้วนะคะแต่ว่าทางหงทองไม่มีการส่งลอตเตอรี่ให้ดูและทางอีจันค่ะก็ได้มีการโทรไปถามนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะซึ่งคุณณวัฒน์ก็พยายามตอบอย่างระมัดระวังที่สุดและเมื่อบทสัมภาษณ์ออกไปนะคะก็ทำให้ทางฝั่งของหงทองฟ้องหมิ่นประมาท100 ล้านนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณณวัฒน์นะคะก็ยังได้บอกอีกว่าตนไม่ได้โกรธนะคะที่หงทองจะไปฟ้อง100 ล้านค่ะแต่มีการโพสต์ข้อความและปักหมุดส่งให้กับนักข่าวนะคะแล้วก็ยังมีการไปออกรายการทีวีด้วยนะคะแบบนี้ก็คือตนรับไม่ได้ค่ะนอกจากนั้นนะคะคุณณวัฒน์ก็ยังได้มีการขุดหลักฐานออกมาแฉคุณวีนะคะว่าคือใครไม่ใช่เจ้าของนะคะไม่ใช่กรรมการมีสิทธิ์ลงนามเงินออกจากบัญชี6ล้านทำไมไม่รู้นะคะคุณณวัฒน์นะคะยืนยันว่าได้มีการส่งนางงามไปครบนะคะเพื่อแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทุกครั้งบางครั้งเนี่ยผู้โชคดีอยู่ต่างจังหวัดก็มีการอัดคลิปนะคะหรือผู้โชคดีไม่ประสงค์ออกนามค่ะก็เป็นการแลกสิทธิ์นะคะให้ไปโปรโมทอย่างอื่นแทนค่ะแต่ที่เริ่มไม่ครบนะคะก็คืองวดของวันที่16สิงหาค่ะเนื่องจากอิงฟ้าป่วยนะคะและงวดของวันที่1กันยาก็คืออิงฟ้าต้องไปเมืองนอกแล้วนะคะหรือช่วงที่อิงฟ้าไปอินโดนีเซียเพื่อที่จะเก็บตัวเตรียมประกวด Miss Grand International นั่นเองนะคะก็คือมันต้องไม่ครบอยู่แล้วนะคะจนในงวดวันที่1พฤศจิกายนค่ะทุกอย่างก็จบเพราะว่าพนักงานหงทองนะคะก็ไม่ได้มีการติดต่อมาอีกค่ะ จากนั้นนะคะคุณณวัฒน์ก็ได้เผยให้เห็นถึงสัญญาระหว่างหงทองและมิสแกรนด์ค่ะซึ่งในสัญญานะคะระบุสนับสนุนเงิน5ล้านบาทนะคะไม่ใช่7ล้านอย่างที่ข่าวออกค่ะรวมถึงมีลายเซ็นของคุณกรกนกนะคะในฐานะของกรรมการผู้จัดการค่ะที่จนป่านนี้ตนก็ไม่เคยเห็นหน้านะคะพร้อมกับเปิดชื่อของคุณพรชัยที่ถือหุ้นในบริษัทหงทองกว่า 100,000 หุ้นนะคะคนอื่นๆเนี่ยเขาถือ1หุ้นกันเท่ากับว่าคุณพรชัยคือเจ้าของบริษัทนะคะส่วนคุณวีที่อ้างว่าเป็นเจ้าของหงทองนั้นอยู่ในฐานะพยานเอาสิทธิ์อะไรมาแจ้งความ100 ล้านนะคะถ้าคุณวีอยากจะไปแจ้งความคุณกรกนกต้องมอบอำนาจให้แต่ไม่มีการมอบอำนาจแต่อย่างใดทำให้ตนถามกับตำรวจว่าถ้าคุณวีไม่มีสิทธิ์ฟ้องตนไปฟ้องแบบนี้แล้วคุณวีจะเจออะไรตำรวจก็บอกว่าอาจจะเจอแจ้งความเท็จซ้ำตามขั้นตอนต้องมีการสืบพยานโจทก์แต่ฝั่งที่ฟ้องกลับไม่เอาหลักฐานมาให้ตำรวจจนตำรวจเนี่ยต้องออกหมายเรียกจากนั้นทางรายการค่ะก็ได้เผยนะคะสัมภาษณ์ของคุณวีที่บอกว่าตนทำอะไรนะคะก็กระทบกับคุณวีไปหมดมีอะไรไปเจอกันที่ศาลนะคะตนจึงบอกว่าทำไมมาท้าทายกันเจอกันน่ะเจอได้แต่ต้องเอาลอตเตอรี่มาและถ้ามาถึงโหนกระแสเมื่อวานทำไมไม่บอกว่าคุณเอกถูกจริงหรือไม่จริงคุณวีเป็น CEO เงินออกจากบัญชี6ล้านก็ควรจะรู้ไหมเงินมันมีขาหรือว่าใครพาไปมันคือ common sense มากๆส่วนอีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมที่คุณวีนะคะพูดในรายการโหนกระแสว่าขายลอตเตอรี่ดีแต่กลับเอาไปพูดในรายการหนึ่งนะคะว่าการที่คุณณวัฒน์เนี่ยพูดในอีจันทำให้ยอดขายของลอตเตอรี่ลดลงนะคะเดี๋ยวลดเดี๋ยวเพิ่มเอาสักอย่างไหมนะคะซึ่งทางด้านของคุณณวัฒน์ก็ได้มีการเปิดเผยแชทหลุดของหงทองนะคะที่ทางของหงทองนะคะมีการ brief ให้พนักงานค่ะไปเป็นหน้าม้าเข้าไปให้กำลังใจคุณวีนะคะและยืนยันว่าทางหงทองไม่ได้หลอกลวงใครค่ะทุกคนนะคะได้ลอตเตอรี่ใบจริงได้เงินครบถ้วนและสิ่งที่ทำให้คุณณวัฒน์เจ็บปวดใจที่สุดนะคะก็คือมีการบอกว่าตอนนี้หงทองมีกระแสกับคุณณวัฒน์เป็นโอกาสดีที่รอคอยมานานคุณณวัฒน์บอกว่าคุณจ้องที่จะเล่นกับผมแบบนี้คุณบ้าหรือเปล่าผมเป็นเหยื่อคุณเหรอคุณต้องการอะไรคุณต้องการลากคนมีกระแสเพื่อไปสร้างกระแสทางการตลาดผมไม่เข้าใจคุณทำแบบนี้ได้ยังไง นอกจากนี้ค่ะคุณณวัฒน์นะคะก็ยังได้จี้ถามทางด้านคุณหนุ่มกรรชัยว่าเมื่อคืนไปไหนมานะคะทางด้านของคุณหนุ่มกรรชัยก็ยืนยันเสียงหนักแน่นค่ะว่าไม่ได้ไปนะคะจนคุณณวัฒน์บอกว่าตนทราบมาว่ามีคนที่ไปคุยกับทนายโนบิตะนะคะเพราะว่าทนายโนบิตะเนี่ยสนิทกับคุณหนุ่มกรรชัยค่ะและจะเคลียร์เรื่องนี้ให้นะคะทำเอาคุณหนุ่มกรรชัยเหวอไปเลยเลยค่ะนอกจากนี้ค่ะคุณณวัฒน์นะคะก็ยังได้บอกเพิ่มเติมในส่วนของคนที่ชื่อเอกนะคะที่อ้างว่าถูกรางวัลที่1มีการสืบหาได้นะคะเพราะว่าไปเจอตัวจริงมาค่ะและคนรอบตัวนะคะของคุณเอกก็รู้ดีนะคะว่าคุณเอกนั้นไม่ได้ฐานะเปลี่ยนแปลงอะไรค่ะและไม่ใช่แค่คุณเอกคนเดียวนะคะแต่มีอีกคนค่ะแต่ให้ชื่อไม่ได้นะคะและคุณเอกในตอนนี้นะคะก็อยู่ในฐานะของพยานทำแบบนี้คือหงทองผิดสัญญากับทางมิสแกรนด์ก็คือมิสแกรนด์นะคะไปมอบเงินให้คนที่ไม่ได้ถูกรางวัลที่1และถ้าจะบอกว่าไม่ผิดเพราะไม่มีใครเสียหายจริงๆไม่ใช่เพราะกรณีนี้จะไปผิดพรบคอมพิวเตอร์และตนจะฟ้องแพ่งในเรื่องนี้จากนั้นค่ะท่านผู้ชมก็มีการโฟนอินนะคะติดต่อกับอดีตพนักงานของหงทองที่ได้ถูกพาดพิงนะคะไปตอนที่คุณวีนะคะ CEO หงทองค่ะได้มาออกโหนกระแสก่อนหน้าที่คุณณวัฒน์จะมาออก1วันนะคะซึ่งทางอดีตพนักงานด้านการตลาดนะคะได้บอกว่าตนได้ออกจากทางหงทองมาประมาณ 5-6 เดือนแล้วนะคะและตนเนี่ยก็ถูกพาดพิงค่ะว่าร่วมมือกับคุณณวัฒน์ไปกลั่นแกล้งหงทองนะคะตนทำงานรับจ้างกินเงินเดือนจะมีปัญญาทำอะไรแบบนี้เงิน6ล้านขึ้นรถตู้ก็ขึ้นมาด้วยกันให้ไปจ้างวานหาคนก็ทำตามคำสั่งทุกอย่างพนักงานไม่ทำได้ด้วยหรอนะคะซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะใส่มาเป็นชุดๆเลยค่ะทำให้ทางด้านของคุณหนุ่มกรรชัยผู้เป็นพิธีกรเนี่ยถึงกับต้องเบรกกันเลยทีเดียวนะคะหลังจากนั้นค่ะอดีตพนักงานนะคะก็ได้พูดต่อว่าคุณอิงฟ้าได้มงกุฎเมื่อวันที่ 30 เมษายนนะคะและพนักงานเนี่ยก็ได้โจทย์ว่ากระแสอิงฟ้ามาแรงมากทำยังไงก็ได้ให้เป็นข่าวนะคะถ้ามีลูกค้าถูกรางวัลที่1จริงก็ดีไปแต่ถ้าถูกไม่จริงต้องให้ไปเตรียมหาคนถูกรางวัลมานะคะโดยการเตรียมให้ทำเหมือน PR ด้วยการไปหาคนมาสมอ้างเพื่อรับรางวัลตนจึงต้องไปหาคุณเอกมานะคะมันคือคำสั่งให้หนูไปทำงานถ้าหนูไม่ทำงานก็ตายสิเขาก็ไล่หนูออกพอดีแล้วคนที่ออกคำสั่งก็คือคุณพรชัยเป็นคนสัมภาษณ์เป็นคนออกคำสั่งส่วนคุณวีก็พนักงานคนหนึ่งทำงานร่วมกันที่พูดมีหลักฐานทุกอย่างตอนที่ตนออกก็ออกดีๆทำไมต้องมาพาดพิงนะคะและเมื่อถามนะคะว่ามั่นใจไหมว่าคุณวีค่ะทราบไหมว่าคนที่ให้มารับรางวัลที่1เนี่ยคือหน้าม้าซึ่งพนักงานก็ตอบทันทีนะคะว่าจะไม่ทราบได้อย่างไรนะคะเวลาเบิกเงินคุณวีเนี่ยเป็นคนเอาไปไว้ในเซฟนะคะและตนเนี่ยก็จะเป็นคนที่เห็นเงินตอนที่เงินลงมาแล้วจะมีการเอาเงินให้นางงามถือแล้วก็ไปถ่ายรูปโน่นนี่นั่นแล้วก็ขนเงินขึ้นรถกลับจะไม่ทราบได้อย่างไรบอกว่าเป็น CEO แล้วไม่รู้เรื่องมันได้หรอเอาชีวิตจริงมาพูดกันสิและถ้าอยากจะฟ้องก็ไม่กลัวมาเลยเขารู้ว่าตนเป็นคนทำงานตนแคปแชทแล้วก็อัดเสียงไว้ค่ะ
เราได้โจทย์ว่า กระแสกำลังมาแรงมาก คนกำลังมาแรงมากทำยังไงก็ได้ให้เป็นข่าว ซึ่งเราต้องรอดูว่าจะมีลูกค้าถูกจริงหรือเปล่า ถ้ามีถูกจริงก็โอเคไป แต่ถ้ามีไม่จริง จะต้องเตรียมการ
คุณเอาชัดๆเลยนะ คุณคือให้ไปหาคนมารับสมอ้างว่าถูกรางวัลถูกไหมอ่ะคุณจะพูดอย่างนั้นถูกไหม
ถูกต้อง 100% ค่ะชัดเจน
คุณก็พูดมาเลยอ่ะตามนั้นถูกไหมไม่ต้องเอามาถูกไหมใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
คุณเป็นคนไปหาเหรอ
ใช่ค่ะไปหาโดยคำสั่งว่าจะต้องให้คนมีคนมา
แล้วเอกอ่ะ
standby
แล้วเอกนี่ล่ะแล้วคุณเอกอ่ะคุณไปหามาไหม
ไปหามาสิคะเพราะว่าได้รับคำสั่งมาให้ทำงานถ้าหนูไม่ทำงานหนูก็ตายสิเขาก็ไล่ออกพอดี
อุ้ย สาม
ผมถามนิดนึงพอดีเมื่อวานนี้คุณวีเนี่ยจะพูดอยู่เสมอว่าไม่ทราบไม่ทราบในฐานะที่ทำงานอยู่ข้างคุณวี มั่นใจไหมครับว่าคุณวีทราบทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในทุกเคสในทุกครั้งที่มีการไปถ่ายรูปเพื่อโปรโมทรางวัลที่หนึ่ง
มันจะไม่ทราบได้ยังไงคะเวลาเบิกเงินมาเขาเอาเงินเข้าไปไว้ในตู้เซฟคุณวีเป็นคนเปิดห้องเป็นคนเก็บเงิน ดิฉันเป็นคนเห็นเงินตอนที่เงินลงมาแล้วเราเงินขึ้นรถให้นางงามถือแล้วก็ไป
แล้วผมถาม
เสร็จมอบถ่ายรูปโน่นนี่นั่นเอาขนเงินขึ้นรถกลับจะไม่ทราบได้ยังไง
ทุกครั้งที่เอาเงินไปถ่ายรูปกับผู้คิดว่าเป็นโชคดีรางวัลที่หนึ่งแล้วให้เขาไปเลยหรือขนกลับออฟฟิศทุกครั้งครับ
ถามเลยค่ะ ขนกลับออฟฟิศทุกครั้งค่ะเพราะมันไม่ได้ถูกจริงไงคะจะให้เขาไว้ได้ไงล่ะ
ก็เรียกได้ว่าดุเดือดจริงๆค่ะท่านผู้ชมเรื่องนี้นะคะ งานนี้เรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อคุณ VCEO หงทองลอตเตอรี่ออนไลน์เนี่ยจะออกมาอธิบายเรื่องนี้ยังไงนะคะ คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ